ต้มน้ำใส่เกลือนะคะ ปิดฝา
Oké.
เตรียมเส้นลวก ซีสเปรี้ยวกับซีสนะคะ เตรียมใส่นะคะง่ายๆ เครื่องปรุง พอน้ำเดือดเอาเส้นลง เท คน เท เท หมดเลยนะคะ เอาตามปริมาณที่เราอยากจะทานนะคะ แล้วก็คนไปเลย คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อให้เส้นมันกระจายนะคะ ปิดฝา
Vasárnap itthon.
นะคะ สักพักก็มาคนอีก นะคะ
A többi nap Pécs.
คนไปเรื่อยๆ
Mert az ne legyen problém. De nem kell mérgelődni.
นะคะ คนไปเรื่อยๆมันก็คั่วเบคอน
Csinálni.
คั่ว เบคอนนะคะ
Én is iskolába. Na így.
นี่ค่ะ ใกล้สุกแล้ว เอามาเทค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วเทนะคะ เทน้ำออกนะ เสร็จปั๊บ เอาลงนะคะ ชามนะคะ แล้วก็เอาซีสลงไปนะคะ นี่ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชีสเปรี้ยวนะ ต่อไปเท เทเส้นนะคะ แล้วก็เอาซีส ซีสลงไปนะคะ ซีสลงไปอีกนะคะ ทำเป็นชั้น อันนี้ชั้นที่สอง ทำเป็นชั้นๆนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ คือเทลงไปแล้วก็เท เทเส้นลงไปแล้วก็เทซีส ทำเป็นชั้นๆนะคะ ทำเป็นชั้นๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่เราจะกินอร่อยนะคะ ให้ได้ทั่วถึงง่ายๆ <coughs> เนี่ยเทไป นี่ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จปั๊บ อันนี้ทำทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ หรือว่าให้แขกมาก็ทำแบบหน้าตาแบบน่ารับประทานนะคะ ในร้านเขาก็จะทำประมาณนี้นะ เทลงไปนะคะ เทหมู เทเคเคเบคอนนะคะ ที่เราทอดนะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นก็ได้นะคะ แบบไม่เผ็ดนะคะ พอประมาณนะคะ เพื่อเติมรสชาตินะคะ ก็ไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ